สวัสดีรอบครับชาว biker ทุกคนนะครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP ด้วยเช่นกันนะครับคลิปนี้จะมารายงานผลการฝึกซ้อม MotoGP รอบ FP3 นะฮะรอบนี้ก็ตัดสินกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ 10 คันแรกที่มีรายชื่อเข้าไปใน Q2 นะครับไปรอไว้ก่อน ส่วนในอีกคันที่ 11 ถึงคันที่ 24 นั้นไม่ผ่านจะต้องไปลุ้น Q1 นะครับซึ่งก็ต้องการ 2 คันนะฮะที่จะเข้ามาลุ้นจะกลายเป็น 12 คันนะครับสมทบกันไป ช่องทางการรับชมยังคงเป็นช่องทางเดิมนะครับก็คือในส่วนของ BT Sport 2 นะครับแล้วก็ Sport TV 1 ในกิจกรรมของ MotoGP นั้นวันนี้จะเริ่มต้นในเวลาประมาณ 14:25 น.นะครับหรือว่าตีไว้ประมาณสักบ่ายสองครึ่งนะครับจะเริ่มต้นรอบ FP4 กันต่อไปนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ Q1 แล้วก็ Q2 กันตามลำดับนะฮะทุกคนเอาแจ้งกันไว้นะครับ วันนี้ดินฟ้าอากาศค่อนข้างเป็นใจนะฮะแดดก็ถือว่าเปรี้ยงๆมาตั้งแต่ในช่วงเช้าๆสายๆกันเลยทีเดียวนะครับฝนถือว่าเมตตาปราณีในวันนี้นะฮะแต่ถึงอย่างไรเสียนะครับในช่วงของการฝึกซ้อมในช่วงก่อนเที่ยงเนี่ยนะฮะประมาณ 11 โมงกว่าๆเนี่ยนะครับก็ อาจจะยังถือว่าอุณหภูมิยังไม่ได้สูงมากมายนักนะครับนะคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่มีฝนในช่วงเที่ยงซึ่งคิดว่าน่าจะไม่มีนะครับนะพี่โอ๊ตรายงานมาท้องฟ้าแจ่มใสเลยว่าอย่างนั้น อุณหภูมิน่าจะสูงขึ้นไปนี้อีกสูงขึ้นไปกว่านี้อีกครับอุณหภูมิในวันนี้ไม่เพียงพอที่จะทำให้ใส่ยาง hard เข้าไปได้เท่าไหร่นะครับในช่วงของ FP3 เนี่ยเราก็เลยได้เห็น setting ยางที่เป็นไม่ว่าจะเป็นทั้ง medium นะก็ทั้ง medium soft นะครับหรืออาจจะเป็นในช่วงท้ายๆนะครับที่จะมากดเวลาเอา flying lap กันจริงๆเนี่ยบางคนก็เอา soft ลงกดกันในตรงนั้นกันนะ รู้สึกเหมือนจะมีนักแข่งหลายคนนะครับที่เอายางเก่านะฮะหรือว่ายางที่ใช้แล้วเนี่ยนะครับจากการซ้อมเมื่อวานเนี่ยมาลงกดเวลาแล้วก็ทำได้ดีกันนะครับถือว่าไม่ได้ว่าขี้ริ้วขี้เหร่นะครับแต่ก็แน่นอนว่ายางเก่ามันก็คงจะเหมาะนะฮะกับการที่จะเอาไปทำ flying lap ในรอบ qualify นะครับแต่ถ้าเป็นแข่งขันจริงนั่นก็อาจจะยังคงไม่เหมาะในตรงนั้นครับ10คันแรกเดี๋ยวจะ 24 คันนะครับจะอ่านรายชื่อให้ทุกคนได้ฟังกันเสียก่อนที่จะมาวิเคราะห์กันไปแบบยาวๆเลยนะครับคนที่เร็วที่สุดในวันนี้กลายเป็นฮอเฮมาตินนะครับนักบิดหมายเลข 89 ของ Pramac Ducati นะครับ คันที่ 2 แจ็คมิลเลอร์คันที่ 3 โยฮันซาโกคันที่ 4 ฟรานเชสโกบัญญายาคันที่ 5 ฟาบิโอ ควาตาราโรคันที่ 6 แบรดบินเดอร์คันที่ 7 อเล็กซ์ ลินส์คันที่ 8 เอเนบาสเจนินีคันที่ 9 มาโกเบเชกี้คันที่ 10 ลูก้ามารินี คันที่ 11 มาร์ค มาเกส คันที่ 12 มิเกล โอลิเวร่า คันที่ 13 ฟรังโก มอร์เบเดลี่ คันที่ 14 อาร์เอส เอสปาการโร คันที่ 15 คาร์ล คาสโร คันที่ 16 เรมี่ การ์ดเนอร์ คันที่ 17 ฟาบิโอ ดิจานาโตดิโอ คันที่ 18 มาริวินยาเลส คันที่ 19 โปเอสปาการโร คันที่ 20 อเล็กซ์ มาเกส คันที่ 21 ดอเรน บินเดอร์ คันที่ 22 ราอู เฟอร์นันเดส คันที่ 23 นากาชิมะ และคันที่ 24 เปตุชีนะครับ นี่คือทั้งหมด 24 คันนะครับ กดเวลากันมา แล้วก็นักแข่ง 10 คันแรกเราจะได้เห็นนะครับ โอ้อลังการงานสร้างมาก Ducati นั้นเหมานะครับ เหมา Q2 เข้าไปเนี่ยถึง 7 คันกันเลยทีเดียว หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าคาอกคาใจแหมพี่ปุ้ย เหลืออีกคันเดียวเนี่ยเหลือไว้ทำไมนะฮะไหนๆก็จะมาแล้วทำไมไม่โผล่กันมาให้หมดกันเลยทีเดียวให้เป็น 8 คันทั้งหมดเลย ก็มีแต่เพียงฟาบิโอ ดิจานาโตนิโอหมายเลข 49 ของเกรซินี่นะครับที่มาคันที่ 17 นะฮะไม่ผ่านมาใน Q2 นอกนั้นผ่านฉลุยกันเลยทีเดียว แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่ายังเหลือ Q1 อยู่นะฮะ Q1 ดิจิอาจจะทำเซอร์ไพรส์นะครับนะฮะ Ducati อาจจะสร้างประวัติศาสตร์เหมา 8 คันเลยหรือเปล่านะครับรอดูกันต่อไปในช่วงบ่ายนี้นะฮะประมาณสักบ่าย 2:30เป็นต้นไปเนี่ยนะครับพาเหรดกันมาทั้งทีมหลักทีมรองทั้งรถเก่ารถใหม่นะฮะแล้วก็Ducati นั้น 4 คันนะครับอยู่ในหัวแถวเลยนะครับมาตินมิลเลอร์ซาโก้บัญญาย่านะครับ ในส่วนของทางสูบเรียงก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับคราวนี้อเล็กลินส์ก็แก้มือได้สำเร็จนะครับหลุดเข้ามาได้ในคันที่ 7 นะครับแฟบก็มาในคันที่ 5 ครับ ดีที่สุดของ KTM หลุดมาได้ 1 นายนะครับวันนี้แบรดบินเดอร์นะครับมาคันที่ 6 โอ้ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับ นอกนั้นก็เก็บกินเรียบครับ Honda ไม่มีมาสักคันนะดีที่สุดก็คืออันดับที่ 11 โดยมาร์คมาร์เกตเท่านั้นเองนะครับ ข่าวคาสโตรในการนะไฮไปในโค้งที่ 7 นะฮะเจ้าตัวบอกระบมไปทั้งร่างนะครับใช้น้ำแข็งประคบข้อเท้าขวาเนี่ย โชคดีนะครับที่ไม่ได้เจอแผลเก่าคาสโตรนั้นไปผ่าตัดเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับในตรงนั้นแต่มันก็เฉียดกันไปนิดเดียว กัดฟันนะครับพี่หน่วยของเรานะครับมาในคันที่ 15 นะครับวันนี้นะครับคาสโตร ทำเวลามาคันที่ 15 ก็ไม่ผ่านมาใน Q2 กันนะครับ อ้าวเดี๋ยวจะวิเคราะห์ไป เป็นแต่ละทีมมันดีกว่านะครับแบบรวบและตัดตอนนะฮะ แต่เราจะโฟกัสไปที่Ducatiกันให้เยอะหน่อยเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดในรอบนี้นะฮะกับ 7 คันกันเนี่ยแล้วก็ไม่แน่นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ถ้าสถานการณ์มันเป็นใจนะครับสภาพดินฟ้าอากาศมันเป็นใจเราอาจจะได้เห็นดีจีเนี่ยโผล่ขึ้นมาเป็น 8 คันเลยหรือเปล่า แผนของDucatiมันชัดเจนนะครับเท่าที่ผมมองเข้าไปนะฮะก็คือการพยายามที่จะเรียกว่าใช้ เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาบ้านบ้านๆนะฮะภาษาของผมเองเนี่ยจะเรียกว่าเป็นหัวลากนะครับดึงกันขึ้นมา แต่ถ้าจะเป็นภาษาอย่างเป็นทางการให้มันตรงโจทย์ตรงประเด็นหน่อยก็คือพยายามที่จะใช้ slipstream นะครับพยายามที่จะช่วยเหลือกันเพื่อที่จะ ดึงกันขึ้นมาใน Q2 ให้ได้มากที่สุดซึ่งในวันนี้พวกเขาประสบความสำเร็จในตรงนั้นตามคาดกันไปเลยนะครับ ทำไมจะต้องดึงกันขึ้นมาจริงๆแล้วอย่างเปโก้กับมารินี่เนี่ยก็ทำกันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับพยายามที่จะซ้อมกันเนี่ยแต่ก็กลายเป็นเรื่องโจ๊กของทั้งคู่นะครับเมื่อสื่อสารกัน ไม่เข้าใจกันสักเท่าไหร่นะครับเลยทำให้พลาดไปนะฮะแต่ในรอบนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดเลยนะครับคือนักแข่งที่เคยประสบความสำเร็จในหัวแถวเอาง่ายๆว่า Ducati เขามี8คันนะครับคนที่ทำผลงานหมายถึงว่า race การแข่งขันในวันอาทิตย์ได้ระดับหัวแถวเนี่ยก็มีกันครบเลยนะครับถ้าตัด ดิจิออกไปเนี่ยทั้งหมดก็มีโพเดียมนะครับแม้ว่าลูก้ามารินีจะยังไม่มีโพเดียมเนี่ยแต่เขาคือนักแข่งที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมได้นะครับในหลายสนามนะครับสามารถที่ จะสร้างความยุ่งยากให้กับคู่ต่อสู้นะครับโดยเฉพาะทั้ง ไฟบิโอ ควาตาราโรหรือแม้กระทั่ง RSS ปากาโรด้วยนะครับ วันนี้ก็พยายามดึงกันขึ้นมานะครับถือว่าชัดเจนเลยนะครับทำได้ดีทำไมจะต้องดึงกันขึ้นมาในขนาดนี้นะครับดึงกันขึ้นมาเพื่ออะไร ทุกคนครับก็การที่มี Ducati โผล่เข้ามาใน Q2 เยอะๆเนี่ย มันก็เป็นตัวการันตีได้นะครับว่า เวลาที่จะกดกันเนี่ยนะฮะในส่วนของ Flying Lap หรือรอบที่มันเร็วที่สุดเนี่ย มันก็จะต้องมีปัจจัยอะไรต่างๆที่มันผกผันกันเข้ามานะครับใครที่มีนักแข่งเยอะๆนะครับแล้วโผล่มาในแบบนี้มันก็ย่อมสร้างความได้เปรียบกันอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ มันก็จะได้2ต่อครับก็คือได้เรื่องของทีมด้วยนะครับหมายความว่า นักแข่งนะครับก็จะได้ในส่วนของทีมเนี่ยเข้ามา เราอาจจะเก็งเปโก้ไว้เป็นตัวเลือกนะครับอันดับแรก choice แรกๆเลยนะครับเพื่อที่จะให้มีตำแหน่ง grid start ที่ดีที่สุดหรือแม้กระทั่งในรายการแข่งขันวันอาทิตย์ที่ดีที่สุดนั่นก็ส่วนหนึ่งกันไป แน่นอนนะครับว่านักแข่งเองก็จะได้ประโยชน์กับพวกเขาเองด้วยนะครับ ไม่ได้ว่ามีแต่ทีมนะครับได้กับพวกเขาเองเพราะว่าพวกเขามีรถที่ทรงพลังแล้วก็พวกเขาทำผลงานได้ดีนะครับนะฮะปรับเนื้อปรับตัวได้เข้ากับรถดีกันแทบจะทุกคนกันแล้วไม่ว่าจะเป็นรถสเปคไหนก็แล้วแต่เนี่ยในตอนแรกๆอาจจะยังคง จะออกซ้ายออกขวาอยู่นะครับยังไม่นิ่งแต่ในตอนนี้เราได้เห็นนะครับว่านักแข่ง Ducati นั้นมีผลงานที่นิ่งกับ3สเปค3เวอร์ชันของรถแข่งเลยนะครับได้ผลงานชัดเจนแล้วก็ได้ช่วยเหลือของทีมด้วยในส่วนของตรงนั้นก็ถือว่ายิงปืนนัดเดียวเนี่ยก็ได้นกไปหลายต่อหลายตัวกันเลยทีเดียวในส่วนของตรงนั้นนะครับ แล้วมันก็จะ เรียกว่าเป็นการวางแผนต่อไปในอีก step หนึ่งด้วยนะครับสำหรับ Ducati เนี่ยก็คือในเมื่อเข้ามาใน Q2 เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องกันแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าอันดับ grid start นะครับหลุดเข้าไปได้แบบนี้อีกนะครับก็จะส่งผลให้ มีอันดับนะครับที่ได้ลุ้นกันเยอะกว่าทุกทีมกันอยู่แล้วใช่ไหมสมมุติว่า เปโก้อาจจะอยู่ในแถวหน้าจะแถวที่เท่าไหร่ก็คันที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบได้เนี่ยนะครับแล้วก็คันที่2 3 4 5 6 ลงมาเป็น Ducati หมดเนี่ย ในขณะที่อาร์พิเลียเองนะครับในขณะที่ยามาฮ่าเองเนี่ย ทำได้ดีที่สุดแค่หลัง Ducati มา 4-5 คันเหมือนเดิมเนี่ย มันก็ย่อมเป็นการยากนะครับย่อมเป็นการยากกับการที่จะขึ้นไปลุ้นใน ผลการแข่งขันที่ดีในช่วงแรกๆนะครับนะคือสนามนี้มันเป็นสนามที่ใช้พละกำลังเครื่องยนต์ของ Ducati เนี่ยชัดเจนนะครับนะ ชัดเจนเลยนะครับเรื่องของการที่จะคล่องตัวในโค้งอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่เด่นชัดมากมายนะครับเมื่อเทียบกับสนามอย่างสนามอื่นๆกัน แต่มันก็เหมือนเป็นหลุมพรางนะครับในที่นี่เนี่ยนะฮะทุกคนอยากจะบอกไว้นะครับว่าเหมือนจะไม่มีอะไรจริงอยู่ครับว่านักแข่งอาจจะมีความเห็นตรงกันหลายคนนะครับว่า ถ้าไปเทียบกับสนามอื่นๆสนามช้างเนี่ยเป็นสนามที่ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไร มากมายเท่าไหร่นัก เมื่อเทียบกับที่อื่นย้ำนะครับเมื่อเทียบกับที่อื่นนะฮะอาจจะมีสนามที่มันจะต้องมี ความยากนะครับใช้เทคนิคขั้นสูงในการเข้าโค้งในการชิงเหลี่ยมชิงลายกันอยู่เนี่ยแต่ ที่บุรีรัมย์ไม่ใช่ครับแต่เราจะได้เห็นนะครับว่ามันมีสนามที่เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็มีนะฮะอย่างชัดเจนเลยคือโค้งที่12ครับ นักแข่งหลายคนก็เหมือนจะเลี้ยวไม่เข้าเหมือนจะเอารถไม่อยู่เหมือนจะทีมช่างบางทีมก็อาจจะหลงทางในตรงนี้อยู่นี่แหละฮะนั่นก็บ่งบอกนะครับว่าอาจจะไม่ได้ง่ายดายเสมอไปนะครับยังคงมีบางจุดอย่างในที่นี้ที่ผมมองเป็นโค้งที่12เนี่ยนะครับที่อาจจะ เขาเรียกว่าสร้างความยุ่งยากนะครับอาจจะเหมือนประมาณว่าหลอกให้ตายใจแต่สุดท้ายแล้วนะครับจะมีนักแข่ง big name คนไหนหรือเปล่านะครับที่มาสูญเสียผลประโยชน์สำคัญสำคัญจากตรงนี้ไปก็คอยลุ้นคอยดูกันอีกทีครับ มาในส่วนของยามาฮ่านะครับที่ดีที่สุดรองจาก Ducati ในวันนี้นะครับ ฟาบิโอ ควาตาราโรนั้นก็ทำเวลาได้ช้ากว่า Ducati 4 คันอยู่ 0.1 นะครับ 0.1 ก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายนักนะครับไม่ได้เลวร้ายนักนะฮะใช้ได้อยู่นะครับ ก็แฟบเองในวันนี้ก็ถือว่าทำได้ตามเป้าตามแผนที่วางเอาไว้นะครับด้วยยาง medium บางท่านอาจจะบอกว่าแหมพี่ปุ้ยนะครับยังรู้สึกสยองกับยาง medium ของแฟบอยู่ไม่หายเลยนะครับในโมเตงิที่ญี่ปุ่นเนี่ยเอาอีกแล้วเหรอฮะ ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าการ ฝึกซ้อมในญี่ปุ่นเนี่ยมันอาจจะไม่มีข้อมูลอะไรที่มันเยอะแยะมากมายเหมือนกับที่ช้างนะครับดังนั้นแฟบหรือยามาฮ่าอาจจะคาอกคาใจอยู่นะครับว่าเอ๊ะทำไม medium เนี่ยมันถึงไปได้ ไม่ดีนักอาจจะเพราะว่า setting บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ลงตัวไม่ได้สอดคล้องกับยาง medium คือนักแข่งเขาบอกนะฮะแฟบบอกว่ายาง medium มันเหมือนมันไปได้ดีกับ แชสซีตัวใหม่นะครับว่าอย่างนั้นนะดังนั้นก็เลยอาจจะ ยังคาอกคาใจอยู่อาจจะลองแบบว่าโอเคนะครับลองดูสักหน่อย แต่อย่างน้อยก็ยังคงเหลือ FP4 อีกนะครับทุกคนนะครับยังไม่ได้สิ้นสุดนะฮะว่า setting ยางจะเป็นแบบไหนกันแน่นะครับรอบ warm up lap ในพรุ่งนี้ก็ยังคงมีอยู่นะฮะแต่ชัดเจนนะครับว่าแฟบเองก็พูดถึงในส่วนของ เรื่องของทีมนะครับที่เขาก็ บอกว่าเขาจะพยายามต่อสู้ด้วยตัวเองนั่นแหละนะฮะถ้าเป็น Ducati ก็มองว่าแฟบบอกว่าแหมมีตั้ง8คันนะครับพวกเขาก็ย่อมถือไพ่ได้เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับย่อมอาจจะง่ายนะครับในการที่ลงมาเล่นเกมคราวนี้เนี่ยฮะแต่ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยแฟรงกี้ก็ไม่ได้อยู่ใกล้ครับดังนั้นก็คือคงจะต้องลุยเดี่ยว one man show เหมือนเดิมน่าจะเหมาะที่สุดก็คงจะเป็นไปตามนั้นแหละนะครับ แล้วก็มาที่ KTM นะครับเป็นอีกทีมที่ประสบความสำเร็จต่อมาจากยามาฮ่านะครับวันนี้ก็ฉายเดี่ยวนะครับสำหรับแบรดบินเดอร์นั้นก็ช้าออกไปอีกกว่ากลุ่มผู้นำอยู่ประมาณ 0.2 นะครับแล้วก็ช้ากว่าแฟบถึง 1 วิเนี่ย ก็ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่นะครับว่า เวลาอาจจะไกลห่างจาก Ducati แต่ เหมือน KTM ก็จะมีความเร็วที่ดีเหมือนกันนะครับในทางตรงนะฮะมีความเร็วที่ดีอยู่ แต่ถ้ามีความเร็วในทางตรงที่ดีทำไมเวลาถึงล่วงเลยไป ต่างจาก Ducati ในแบบนี้อาจจะเป็นในส่วนของการที่ทาง KTM มีปัญหาในการปรับเซตรถเพื่อที่จะให้มันเร็วได้ในรอบเดียวนะครับในส่วนของรอบที่เราเรียกกันบ่อยๆว่ารอบ Flying Lap เนี่ยนะฮะหรือว่าจะเป็นรอบ Fastest Lap อะไรก็แล้วแต่ในความหมายเดียวกันก็คือการวิ่งให้มันเร็วเพียงรอบเดียวเพื่อที่จะเอาเวลา มาตัดสินนะครับในรอบคัดเลือกในรอบ Qualify เนี่ยนะฮะซึ่งทาง KTM ก็ยอมรับนะครับว่าทำได้ไม่ดีพอในตรงนี้แต่ถ้าจะเป็นในเรสการแข่งขันนั้นทำได้ดีอยู่นะฮะแต่พอปัญหาในแบบนี้ก็เจออย่างผมมองว่าเป็นปัญหาเดียวกันกับ ครับยามา เป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีนะครับใน Flying Lap แต่ใน 2 ปีมาเนี้ยชัดเจนเลยนะครับว่าจุดเด่นตรงนี้หายไปเยอะแล้วก็เจอ Ducati นะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะ ก็เราได้เห็นนะฮะอย่าง Ducati หลายคนก็ซ้อมมาได้ไม่คงที่เท่าไหร่นะครับอย่างแจ็คมิลเลอร์เงี้ยแต่พอต้องการ Flying Lap เมื่อไหร่เนี่ยเหมือนแม่นยังกำจับวางได้เลยนะครับจะเอาเดี๋ยวนั้นก็เดี๋ยวนั้นได้เลยนะฮะแจ็คก็ถือว่าเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในตรงนี้นะครับ ทีนี้ KTM มีคนหนึ่งก็ไปคันที่ 12 นู่นนะครับมาในส่วนของ อาพิเลียครับ อาพิเลียในวันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าไม่ใช่วันของพวกเขาจริงๆนะฮะนักแข่งนั้นแสดงความหงุดหงิดออกมาชัดเจนมาร์ค วินยาเลสนี่สีหน้าดำคล้ำเครียดเลยนะฮะก็เรียกว่าไปทุบรถหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับในสนามเพราะว่าเหมือนมันเลี้ยวไม่เข้าครับแล้วเวลาเจอ โค้งเข้าไปเนี่ยสั่นยังกับเจ้าเข้ากันเลยทีเดียวอาการอย่างนี้มันเหมือนกับ Honda นะผมว่านะฮะคล้ายๆอยู่แต่เหมือนจะหนักกว่านะครับเหมือนจะหนักกว่า เอสปาการโลก็ยิ้มแบบแย่ๆนะครับเขาทำได้ดีสุดแค่อันดับที่14เท่านั้นเองนะฮะในขณะที่มาร์ควินยาเลสนั้นมาคันที่18กันเลยโอ้โหนะเกิดอะไรกันขึ้นนะครับกับส่วนต่างที่กำลังต้องการคะแนนสำคัญนะครับที่จะไล่นะครับปล้นเอาแชมป์โลกจากแฟบหรือไล่ตามเปโก้ในคราวนี้เนี่ยถือว่ายากครับถือว่ายากอยู่นะฮะ อย่างในเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ AP1 AP2 เนี่ย มันจะมีความต่างกันอยู่กับทีมอื่นนะครับก็คือกริปยางเนี่ยมันจะหายไปเยอะพอสมควรในส่วนของอาร์พิเลีย นักแข่งเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับในตรงนั้นนะฮะไม่ว่าจะเอายางเก่าลงไปใช้หรือว่าจะเป็นยางใหม่ก็ตามเนี่ยการยึดเกาะมันจะหายไปเยอะซึ่ง ในตรงนี้ถ้าใครที่จำได้นะครับจะได้เห็นนะครับว่ากริปยางของอาร์พิเลียนั้นดีมากนะครับในช่วงแรกๆที่กลับมาแข่งขันในยุโรปฮะ นักแข่งหลายคนวิ่งตามอาร์พิเลียนี่แบบว่ายังทึ่งเลยนะครับว่าโอ้โหนะฮะ คือออกจากโค้งนี่ไม่มีแกว่งเลยแต่คราวนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นกับพวกเขานะครับเหมือนจะดีนะครับในการไปลอง fairing ตัวใหม่นะครับอุปกรณ์ชิ้นส่วน aerodynamic ตัวใหม่เนี่ยแต่หลังจากทดสอบตั้งแต่ test ที่มิซาโนมาแล้วเนี่ยเหมือนงานจะเข้าอยู่พอสมควรดังนั้นก็รอดูนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยฮะจะแก้มือได้สำเร็จในรอบ Q1 กันหรือเปล่านะครับที่จะเริ่มต้นเวลาประมาณสัก บ่ายสองครึ่ง เนี่ยนะฮะ ทีนี้มาในส่วนของทีม Honda ครับ Honda ก็ได้ลุ้นในช่วงแรกๆนะครับเวลาของมาร์คมาร์เกซนั้นกดมาได้อย่างน่ากลัวเลยทีเดียวนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า Ducati พวกเขามีจุดเด่นก็คือ flying lap ดีมากครับจะกดเอาเวลาให้มันเร็วได้แค่รอบเดียวเนี่ยเมื่อไหร่เมื่อนั้นทำได้เลยนะครับมาร์คมาร์เกซก็ร่วงกระจายเลยนะครับเมื่อเจอเหล่าพลพรรค Ducati เนี่ยนะครับโผล่กันขึ้นมาในขณะที่แฟบเองก็เหนียวเหลือเกินเลยไม่มีพื้นที่ให้กับเขาใน10คันแรกนะครับก็ถือว่าเวลาตามหลังหัวแถวอยู่ 0.3 ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ห่างอะไรมากมายนักแต่ทุกคนก็ทราบดีใช่ไหมครับว่าเวลา 0.2 หรือว่า 0.3 เนี่ยมันพร้อมที่จะผลักคุณนะครับหนีจาก10คันแรกได้สบาย รถมันมีความคู่ขี้สูสีมากนะครับในช่วงของเวลา Final Lap ที่จะกดเอาเวลาเพื่อที่จะช่วงชิง10เก้าอี้คัน10ตำแหน่งแรกจริงๆเนี่ยนะฮะมาร์คมาร์เกซก็ไม่ผ่านนะครับดังนั้นไม่ผ่านก็จริงนะครับแต่เวลาก็ถือว่ายังได้ลุ้นอยู่นะครับมาร์คจะเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบ Q1 กันหรือเปล่าก็น่าสนใจในขณะที่คนอื่นๆก็ยังคงลุ้นไม่ขึ้นนะครับเอสปาการโรกับโพลนั้นก็ โพเอสปาการโรนั้นกับอเล็กซ์มาร์เกสนั้นก็นู่นนะครับอยู่ในประมาณ 5-6 คัน ท้ายๆกันนะครับส่วนของนากาชิมะก็ยังคง ลุ้นไม่ขึ้นนะครับหลายท่านสงสัยว่าทำไมไม่ได้ใช้ลายรถแข่งเดิมนะครับทำไมมาใช้รถของนากากามิการแข่งขันที่ญี่ปุ่นเขาอยู่ใน wild card นะครับเขาไม่ได้สังกัดในทีมไหนนะฮะลงสิทธิ์ wild card นะครับแต่ในที่นี่นะครับเขาลงแทนนากากามินะครับก็คือลงใน LCR Honda ดังนั้นก็ต้องใช้ลวดลายของ LCR นะครับสติ๊กเกอร์ของอิเดมิสึเนี่ยก็ต้องโผล่เข้ามานะครับนะ ก็ต้องทำความเข้าใจกันตรงนั้นกันนะครับ อ่ะทีนี้ก็ซูซูกิแหละฮะทีมปิดท้ายนะครับซูซูกิวันนี้ทำผลงานได้ดีนะครับในยางนิ่มนะครับหรือว่ายาง S นะครับอาเล็กลินส์ หลังจากที่ไม่ได้เห็นปีกมังกรน้อยนะครับใน GSX RR ของเขาเนี่ย ก็คือจะไม่ใส่ในวันที่ฝนตกครับแต่ถ้าสนามแห้งเขาจะใส่วันนี้เขาก็เอามาใส่นะครับอาจจะเพราะว่าไอ้เจ้าปีกจิ๋วตัวนี้หรือเปล่าทำไมผมเรียกปีกจิ๋วฮะเพราะว่ามันไม่ได้โตมันไม่ได้เวอร์วังอลังการเหมือนของ Ducati <laughs> ก็เลยแซวว่าน่าจะเป็นปีกมังกรน้อยนะครับก็เลยทำให้เขามาคันที่7ในขณะที่ มวยแทนอย่างเปตุคีนะครับก็คงจะลุ้นอะไรมากไม่ได้นะครับในคันบ๊วยเลยนะครับนอกจากว่าฝนจะตกนะครับพี่ยักษ์ของเราอาจจะมาอย่างไรกันหรือเปล่านะครับทุกคนย้ำนะครับช่องทางการรับชม2ช่องทางนะครับก็คือในส่วนของ BT Sport 2 นะครับแล้วก็ในส่วนของทาง Sport TV 1 นะครับไม่แน่ใจว่าอาจจะมี PPTV HD 36 หรือเปล่าแต่ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ2ช่องทางออนไลน์เนี่ยอันนี้ 100% มาแน่นอนนะครับทุกคนนะผมอยากจะฝากถึงใครก็แล้วแต่นะครับที่บอกว่าผมลืมตารางผมไม่ได้ใส่ใจที่จะแจ้งที่จะบอกอะไรเนี่ย ผมว่าคุณต่างหากนะครับที่ไม่ได้ใส่ใจนะฮะผมพูดจนปากเปียกปากแฉะทุกวันเลยนะครับว่าตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปปิดหัวปิดท้ายเพื่อที่จะบอกว่ารับชมช่องไหนรับชมกี่โมงกันแน่อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นพวกขาจรทั้งหลายก็รับทราบตรงกันหน่อยนะครับว่ารักจริงจะดูจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับที่จะมาแคปหน้าจอแล้วก็จดจำว่ามันแข่งเมื่อไหร่กันแน่ติดตามผมมาผมย้ำ 100% ไม่พลาดแน่ๆนะครับเรื่องของเบสิกง่ายๆตรงนี้ฝากไว้ให้คิดกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันในสรุป grid start นะครับในช่วงเย็นๆนี้นะครับสะดวกตอนไหนก็ค่อยมาติดตามมาดูผมในตรงนี้ขอบคุณทุกการติดตามเสมอสวัสดีครับ